นาที่ 3 ออกรณรงค์งดการเผาให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ สถานการณ์ไฟป่าในอุทยานแห่งชาติแม่ปิงอำเภอลี้จังหวัดลำพูนยังคงมีหลายจุดที่ยากต่อการเข้าไปดับไฟยากต่อการเข้าถึงเพราะเป็นป่าเต็งรังที่มีสภาพความแห้งแล้งและอยู่บนภูเขาสูงชันประกอบกับชาวบ้านในพื้นที่จำนวนไม่น้อยมีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์โดยใช้วิธีจุดไฟ กองพัน.พัฒนา.3 เล็งเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเมื่อการเผานั้นเป็นต้นเหตุก็เลยจัดชุดปฏิบัติการรณรงค์งดเผาค่ะเดินเท้าลงพื้นที่ไปพบปะประชาชนในพื้นที่บ้านหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 ของตำบลก้ออำเภอลี้เพื่อสร้างประชาสัมพันธ์ถึงมาตรการงดการเผาในทุกพื้นที่สร้างความตระหนักต่อปัญหาฝุ่นควันรวมทั้งขอความร่วมมือให้ประชาชนเป็นเครือข่ายแจ้งเตือนภัยกรณีพบผู้ลักลอบเผาป่าหรือพื้นที่ทางการเกษตร ขณะเดียวกันนะคะยังได้ออกลาดตระเวนบริเวณโดยรอบทั้งสองหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงซึ่งเป็นผืนป่าขนาดใหญ่ที่เกิดไฟป่าซ้ำซากเป็นประจำทุกปีและเวลาเกิดไฟป่าขึ้นมาแต่ละทีค่ะจุดนี้ดับยากมากๆเพราะว่าจะมีลมพัดพาเอาฝุ่นควันไปสร้างผลกระทบให้กับชาวบ้านในตัวเมืองอย่างหนักทั้งต่อประชาชนชาวลำพูนเองและยังมีฝุ่นควันที่ไปถึงเชียงใหม่ด้วยค่ะ